มาเล่นเกมทายผลปีศาจกัน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ไหนใครยังไม่มีผลเยติบ้าง กดไลค์ กดติดตาม เมนชื่อไว้ ผลเยติอาจจะเป็นของคุณ และถ้าหากใครสนใจไก่ตันและผลปีศาจก็อย่าลืมไปดูที่ MongU เกมเซ็นเตอร์กันด้วยนะ สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้อาเนียก็จะชวนพี่เบคอนมาเล่นเกมทายผลปีศาจกัน
มาเลยมาเลยอาเนียไม่ว่าผลอะไรพี่ก็ตอบได้ทั้งนั้นแหละ
เอ้ยจริงหรือเปล่า งั้นมาฟังกติกาของหนูก่อนละกัน กติกาการเล่นก็ง่ายๆเลย แค่ทายชื่อผลปีศาจให้ถูก โดยคนที่ทายเนี่ยสามารถถามคำถามเกี่ยวกับผลปีศาจนั้นได้สามคำถาม มาเลยพี่คำถามแรกมาเลย
อ๋อผลปีศาจนั้นเป็นพวกสัตว์ใช่ไหม
โอ้ตึงจัดอะพี่คำถามแรกก็มาถูกทางแล้วใช่เป็นสัตว์
งั้นมันบินได้ใช่ไหม
บินได้พี่บินได้โอ้เก่งมาก
พี่ว่าพี่รู้แล้ว สุดท้ายสัตว์นี้เป็นสัตว์ในตำนานใช่ป่ะ
เป็นพี่เป็น
งั้นตอบว่าผลมังกรใช่ไหม
ผิดนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ผลฟีนิกซ์
ไม่นะผิดได้ยังไงกันเนี่ย
แล้วเพื่อนๆทายผลปีศาจกันถูกหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ ส่วนผู้โชคดีจะประกาศทุกๆปลายเดือนนะจ๊ะ และนี่คือ